วุ้นแฟนซีสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นไข่กันนะคะ แต่ไม่ได้ทำเป็นวุ้นไข่โดยใช้เนื้อไข่นะคะ ไม่ได้ทำ เราจะทำวุ้นไข่หรรษา ซึ่งจะเป็นสีแบบแฟนซีเลย คือเราจะทำแบบฟองละสีละสี ซึ่งเราก็จะใช้ไข่ไก่สดๆเลย แต่เราใช้แค่เปลือกนะคะ เพื่อนๆคงสงสัยแล้วใช่ไหมว่าจะทำยังไง จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ อ่าเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะต้องนำไข่ที่อยู่ในเปลือกเนี่ยออกมาให้หมดก่อน นี่ค่ะอุปกรณ์ของเรากรรไกรเนาะเรากะว่าไข่มันจะต้องตั้งตรงแบบนี้ใช่ไหม นี่ค่ะ นี่ค่อยๆเจาะไป นี่ค่ะพอเราเจาะด้านบนใช่ไหมแล้วเวลาเราออกแบบนี้ไข่จะไม่ออกนะคะ หาไม้ค่ะแหย่ลงไปแล้วก็คน ออกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ารูเล็กอะมันจะไม่ค่อยออกนะ นี่ก็ออกอยู่ หรือว่าถ้าใครอยากให้ง่ายนะคะ ใช้ซิลิงดูดได้เลย นี่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ออกมาเราก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ เรียบร้อยค่ะสำหรับไข่ฟองแรกเนาะออกมาหมดละเดี๋ยวเราก็จะเฉาะออกให้หมดเลย เสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างนะคะ นี่ค่ะเราก็ได้เรียบร้อยละสำหรับเปลือกไข่ ต่อไปเราก็นำเปลือกไข่นะคะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่เพื่อที่เราจะนำมาเป็นพิมพ์ไข่หรรษาของเราค่ะ เรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันก่อนนะคะ คือเรายังไม่ได้เริ่มทำวุ้นเนาะ แต่ว่าเราจะต้มน้ำให้เดือดก่อน เพื่อที่จะทำความสะอาดเปลือกไข่นะคะ นี่ก็เป็นเปลือกไข่ที่เราล้างน้ำเปล่ามาเรียบร้อย แต่ว่าเราจะต้องเอามาต้มในน้ำเดือดๆก่อนเนาะ เพื่อทำความสะอาดเยื่อข้างในนะคะ แล้วก็ดับกลิ่นคาวของไข่ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันก่อนเนาะ รอน้ำเดือด แล้วเราถึงจะเอาเปลือกไข่ลงนะคะ นี่ค่ะน้ำเริ่มเดือดแล้วเนาะ เราก็เอาเปลือกไข่เนี่ยลงไปก่อนเลย กดลงไปให้น้ำเข้าไปในเปลือก นี่ค่ะพอเราต้มน้ำร้อนจนเดือดเนาะแล้วก็เอาน้ำร้อนเนี่ยเข้าไปลวกในเปลือกไข่หมดละนี่เดี๋ยวเราก็จะนำเปลือกไข่เนี่ยออกมานะคะออกมาเสร็จเราก็ไปรินน้ำทิ้งแล้วก็ไปตากผึ่งให้แห้งเนาะ สำหรับคลิปไข่หรรษานี้นะคะเราจะทำวุ้นน้ำใสเนาะเดี๋ยวเราไปต้มวุ้นน้ำใสกันก่อนนะคะนี่ขั้นตอนแรกก็เติมน้ำเปล่าลงไปในหม้อเลยห้าร้อยมิล เสร็จแล้วก็ผงวุ้นค่ะผงวุ้นหนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นเนี่ยละลายเข้ากับน้ำเปล่าก่อนแล้วก็แช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะคะเพื่อให้ผงวุ้นเนี่ยอิ่มตัวนิดนึงเนาะเสร็จแล้วเราถึงจะนำไปตั้งไฟนะคะ นี่ค่ะหลังจากที่เราแช่ผงวุ้นไว้ประมาณสิบนาทีแล้วเนาะเราก็นำมาตั้งไฟเลยค่ะค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าผงวุ้นเนี่ยจะละลายหมดเนาะแล้วก็อย่าลืมด้วยขูดบริเวณข้างๆขอบหม้อลงด้วยนะคะเพราะว่าผงวุ้นเนี่ยจะมาเกาะติดอยู่บริเวณขอบๆเนาะ นี่ค่ะหลังจากที่ผงวุ้นเนี่ยละลายหมดเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะเติมน้ำตาลทรายนะคะน้ำตาลทรายแปดสิบกรัมค่ะเติมลงไปเลย เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆคนจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายหมดนะคะ นี่พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะนี่นะเปลือกไข่ที่ทำความสะอาดเรียบร้อยผึ่งไว้จนแห้งหมดแล้วนี่เราก็นำเปลือกไข่นะคะหาแก้วหรืออะไรก็ได้ที่วางไข่เนี่ยให้มันพอดีเนาะ นี่ไม่งั้นเนี่ยมันจะล้มได้นะคะนี่ของเราก็หาแก้วมาพอดีเป๊ะเลยอ่าเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทำไข่หรรษาของเรากันเลยจะมีใบละสีเนาะ ใบแรกเราก็จะทำสีฟ้าก่อนนะคะ อ้าวใส่สีผสมอาหารสีฟ้าลงไปละก็คนให้ละลายเข้ากับวุ้นน้ำใสของเรา ถ้าเรากลัวเลอะนะคะค่อยๆหยอดลงแบบนี้ก็ได้ เสร็จเรียบร้อยค่ะใบแรกของเราพักไว้ นี่ค่ะ วุ้นไข่หรรษาของเรา แล้วก็หยอดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อาจจะมีเลอะบ้างไม่เป็นไรนะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ให้เซ็ตตัวนะคะ เราถึงจะนำเข้าตู้เย็นค่ะ นี่ค่ะ วุ้นไข่หรรษาของเราก็เซ็ตตัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราจะไปแกะดูไข่หรรษาของเรากันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่เป็นไข่หรรษาที่เรานำออกมาจากตู้เย็นเนาะ ต่อไปเราจะมาแกะดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะด้านใน เราก็แกะเหมือนไข่ต้มธรรมดานี่แหละค่ะ นี่เราก็แกะ ว้าว นี่ค่ะ ค่อยๆแกะไปก็ด้านในก็เซ็ตตัว แล้วก็เนื้อนะคะ เวลาเนี่ยเหมือนเหมือนเราต้มไข่เลยอะ่ะ ก็เป็นทรงไข่เลยนะ นี่ไข่หรรษาของวุ้นแฟนซี ว้าว สวยด้วย เหมือนไข่ธรรมดาเนาะ แต่เป็นไข่หรรษาแฟนซีแค่นั้นเอง เราจะใส่สีผสมอาหารสีอะไรก็ได้ตามชอบนะคะ ถ้าเราอยากเพิ่มความอร่อยเราอาจจะใส่เป็นน้ำผลไม้อย่างอื่นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราใส่แก้วเราเหมือนเดิมดีกว่า นี่ คือแก้วที่มาตอนแรกจะได้วางสวยๆเห็นชัดๆเนาะ ต่อไปเรามาแกะอีกลูกนึง สีชมพูดีกว่า ผัดกันดี เปลือกไข่ด้านในจะเป็นเป็นสีเป็นสีตามที่เราใส่เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เป็นวุ้นไข่ไก่หรรษาแฟนซีของเรานะคะ ทำง่ายมากๆ นี่ ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะเลย สวยด้วยเป็นสีๆ สามารถทำขายได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องวุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ